โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป
บทเพลง สีกาสั่งนาค จากสำเนียงแหล่ของสีไพรไทยแท้ สู่ไม้ตายสถานงานบุญของต้นข้าว เมื่อบทเพลงสั่งลาทางโลก ถูกปลุกด้วยเสียงสวรรค์เจนอัลฟา ในดินแดนพุทธบูมิอย่างประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่แถบภาคกลางที่รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรมงานบุญประเพณี ไม่มีเสียงใดจะศักดิ์สิทธิ์ และบีบหัวใจคนเป็นพ่อแม่และผู้มาร่วมงานไปกว่าเสียงแหล่ที่บอกเล่าเรื่องราวความกตัญญูและการสละเพศฆราวาสเข้าสู่ร่มกาสาวพัส และหนึ่งในบทเพลงที่เป็นดังพินัยกรรมความรู้สึกของผู้ชายที่จะเข้าพิธีอุปสมบท และหญิงสาวที่รอคอยคือ เพลง สีกาสั่งนาค วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงรากเหง้าของนักร้องแหล่หญิงระดับตำนาน และวินาทีที่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีอย่างต้นข้าวสุปรียา ใช้งัดไม้ตายนี้ออกมาสะกดใจชาวเมืองพุทธ จนกลายเป็นที่โจจัน สีไพรไทยแท้ แม่ครูแห่งเพลงแหล่ที่มอบลมหายใจให้สีกาสั่งนาค หากจะพูดถึงศิลปินต้นฉบับที่เป็นดั่งแม่แบบของเพลงนี้ เราต้องเอ่ยถึงสีไพรไทยแท้ นักร้องลูกทุ่งหญิงชาวไทย ผู้มีความสามารถโดดเด่นในด้านเพลงแหล่ ชีวประวัติ สีไพรไทยแท้ มีชื่อจริงคือปันธารีบัวด้วง หรือชื่อเล่นว่าอ้อย เธอเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศ
สองพันห้าร้อยเก้า
ณ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางการแจ้งเกิด เธอเป็นนักร้องเพลงแหล่ชื่อดังจากค่าย โฟร์ เอส ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่เน้นอนุรักษ์วัฒนธรรมลูกทุ่งภาคกลางอย่างเข้มข้น เริ่มเข้าสู่วงการและมีผลงานสร้างชื่อมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่โดดเด่น สีไพรมีผลงานเพลงแหล่ที่เป็นอมตะมากมาย เช่น มัทรี สี่กษัตริย์เดินดง รจนา นางสิบสอง และที่ขาดไม่ได้คือ สีกาสั่งนาค การร่วมงานกับปรมาจารย์ ด้วยน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์และทักษะการแหล่ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เธอได้ร่วมงานกับศิลปินระดับตำนานอย่างทศพลหิมพานต์และไวยพจน์เพชรสุพรรณ ขุนพลเพลงแหล่ของเมืองไทย เบื้องหลังความวิจิตร ภาษากวีและแนวคิดผู้ประพันธ์ บทเพลงสีกาสั่งนาค รังสรรค์ขึ้นจากปลายปากกาของครูเพลงผู้เข้าใจถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนาและวิถีชาวบ้าน เนื้อหาบอกเล่าถึงความในใจของหญิงสาว สีกา ที่มีต่อชายหนุ่มที่จะเข้าพิธีบวช นาค เป็นการฝากฝังคำสอนให้ตั้งใจศึกษาพระธรรม และการรับปากว่าจะรอคอยวันที่นาคได้ครองผ้าเหลืองอย่างสงบ ภาษากวีที่ใช้มีความคมคาย มีการใช้จังหวะจากคนแบบเพลงแหล่ที่ต้องอาศัยการทอดเสียงและเอื้อนให้เข้าถึงอารมณ์ความสงบเย็น การเดินทางของเสียงแหล่ จากยิปซีศรีสาคร สู่ไม้ตายของต้นข้าว ความขลังของเพลงนี้ทำให้ถูกนำมาร้องใหม่โดยนักร้องคุณภาพหลายท่าน เช่น ยิปซีศรีสาคร ที่ถ่ายทอดด้วยสำเนียงลูกทุ่งภาคกลางที่ชัดเจน แต่เวอร์ชั่นที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่บนเวทีงานบุญยุคดิจิทัลคือ ต้นข้าวสุปรียา ไม้ตายบนเวทีงานบวชสำหรับต้นข้าว เพลงสีกาสั่งนาค ไม่ใช่แค่เพลงโชว์เสียง แต่มันคือไม้ตายที่เธอต้องงัดออกมาทุกครั้ง เมื่อได้รับเชิญไปแสดงในงานบวชทั่วภาคกลาง โดยเฉพาะในเมืองพุทธที่เคร่งครัดประเพณี การแหล่สะกดวิญญาณ สิ่งที่ทำให้ผู้คนอึ้งคือ ทักษะการแหล่ของเด็กหญิงเจนอัลฟาที่ทำได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ เสียงใส ๆ ของเธอเมื่อเปล่งบทแหล่ออกมา กลับมีความขลังและน่าเลื่อมใส จนคนในงานต่างหยุดฟังด้วยความทึ่ง วิเคราะห์เทคนิคการร้อง พลังเสียงและการคุมเสียงสไตล์ต้นข้าว สิ่งที่ทำให้เวอร์ชั่นของต้นข้าวกลายเป็นที่ต้องการของเจ้าภาพงานบวชคือ รายละเอียดเชิงเทคนิคที่เหนือชั้น พลังเสียงหรือ vocal power แม้จะเป็นเด็ก แต่ต้นข้าวมีปอดที่แข็งแรงมาก เธอสามารถส่งพลังเสียงแหล่ให้กังวานไปทั่วลานวัด โดยที่เสียงไม่แกว่ง สื่อถึงความตั้งใจและความมั่นคงในใจ การคุมเสียงหรือ vocal control เพลงแหล่เป็นเพลงที่ปราบเซียน เพราะต้องคุมเสียงให้แบนและตรงตามจังหวะการเล่าเรื่อง ต้นข้าวแสดงทักษะการคุมพิชได้นิ่งสนิท และสามารถหลบเสียงในท่อนเอื้อนได้อย่างพลิ้วไหว การถ่ายทอดทางอารมณ์ เธอเปลี่ยนเพลงที่ดูเหมือนจะเศร้าจากการลาจาก ให้กลายเป็นความปิติในรสพระธรรม แววตาที่ใสซื่อและน้ำเสียงที่บริสุทธิ์ทำให้พุทธศาสนิกชนที่ได้ฟังรู้สึกอิ่มบุญอย่างบอกไม่ถูก บทสรุป เสียงแห่งกุศลที่ไม่มีวันเลือนหาย จากสำเนียงแหล่ระดับแม่ครูของสีไพรไทยแท้ สู่การตีความใหม่ที่เป็นไม้ตายของต้นข้าว เพลงสีกาสั่งนาค ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมศรัทธาของคนไทยข้ามยุคสมัย วันนี้เราไม่ได้เห็นแค่เด็กหญิงมาร้องเพลงของรุ่นใหญ่ แต่เราเห็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาที่งดงามที่สุด เมื่อต้นข้าวเริ่มแหล่สีกาสั่งนาคที่เราขวัญ กาญจนบุรี หรือที่ไหนก็ตามในไทย นั่นคือการยืนยันว่าเสียงแห่งความกตัญญูและศรัทธา จะยังคงกังวานอยู่ในใจคนไทยสืบไป สมฐานะไม้ตายที่เกิดมาเพื่อสร้างรอยยิ้ม และหยาดน้ำตาแห่งความปิติในงานบุญอย่างแท้จริง
ใจสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไร แล้วจะให้รางวัล